สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นทางกีฬา รายการที่จะทำให้ทุกคนรักกีฬาและหันมาออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬานะครับเราจะมาพบกับท่านเป็นประจำทุกวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ ผมมีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาจากทาง เอ็น บี ที ทู เอช ดี มาฝากนะครับเริ่มกันที่กีฬายกน้ำหนักครับในการแข่งขันยกน้ำหนัก World Cup สองพันยี่สิบสี่ ไอ ดับเบิลยู เอฟ World Cup รอบคัดเลือกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดขึ้นณมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมจนถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนโดย เอ็น บี ที ทู เอช ดี นะครับจะร่วมถ่ายทอดสดในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ หนึ่ง เมษายนเวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ แปด เมษายนเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับนั่นก็เป็นในเรื่องของกีฬายกน้ำหนักนะครับซึ่งรายการนี้นะครับถือว่ามีผลต่อคะแนนในการ qualify ไปเข้าแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศฝรั่งเศสที่จะเกิดขึ้นในกลางปีนี้นะครับนักกีฬาคนไหนที่อยากจะเข้าไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในมวลมนุษยชาตินะครับก็ต้องทำคะแนนรายการนี้ให้ดีนะครับโชว์ความแข็งแรงโชว์ความแข็งแกร่งออกมาเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดครับแล้วก็จะได้ไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกซึ่งนักกีฬาไทยหลายคนนะครับก็ถือว่ามีลุ้นในรายการนี้เช่นกันครับ ผ่านไปนะครับกับกีฬายกน้ำหนักครับที่ไทยจะได้เป็นเจ้าภาพต้อนรับนักกีฬาจากทั่วโลกครับมากันที่ฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณนะครับฟุตบอลไทยลีกสามรอบแชมเปี้ยนลีกกันบ้างครับ เอ็น บี ที ทู เอช ดี ก็ยังถ่ายทอดสดเช่นเดิมครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับโดยในวันเสาร์นี้นะครับเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพพบกับอ่างทอง เอฟ ซี ครับกดรีโมทเลขสองครับเริ่มแข่งขันเวลา สิบหกนาฬิกาครับผมในวันเสาร์ที่ สามสิบ เย็นนี้นะครับอย่าลืมนะครับและในวันพรุ่งนี้ครับวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมตอนเย็น สิบหกนาฬิกาเช่นกันครับ NBT ทู เอช ดี ก็ถ่ายทอดสดคู่ระหว่างสายมิตรกบินยูไนเต็ดจาก จังหวัดปราจีนบุรีนะครับพบกับพิษณุโลกยูนิตี้นะครับเริ่มคิกออฟในเวลา สิบหกนาฬิกาเช่นกันครับรักทีมไหนชอบทีมไหนกดรีโมทเลขสองรับชมกันสดๆพร้อมกันทั่วประเทศครับท่านผู้ชมครับกีฬาเทคบอลนั้นนับว่าเป็นกีฬาชนิดใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแพร่หลายในเมืองไทยได้ไม่นานนะครับ วันนี้นะครับเรามีภาพการแข่งขันกีฬาเทคบอลจากการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า ราชบุรีเกมมาฝากกันผมได้มีโอกาสไปทำความรู้จักกับทีมนักกีฬาจากจังหวัดน่านซึ่งเด็กๆหลายคนน้องๆหลายคนนะครับ เป็นชนเผ่าครับเดินทางลงมาจากบ้านบนดอยสูงนะครับมาเรียนหนังสือแล้วก็มาฝึกซ้อมกีฬาเทคบอลแล้วนี่เป็นครั้งแรกของพวกเขาครับที่ได้ มาแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดราชบุรีไปทำความรู้จักกับพวกเขากันเลยครับ
ติดตามรับชมการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ รายการ สองพันยี่สิบสี่ ไอ ดับเบิลยู เอฟ World Cup รายการเก็บคะแนนสะสมเข้าร่วมโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ NBT ทู เอช ดี ถ่ายทอดสด วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เวลา สิบเก้านาฬิกา รุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัมหญิงกลุ่ม เอ วันจันทร์ที่ หนึ่ง เมษายน เวลา สิบเก้านาฬิกา รุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัมชายกลุ่ม เอ วันจันทร์ที่ แปด เมษายน เวลา สิบเก้านาฬิกา รุ่น หนึ่งร้อยสอง กิโลกรัมชายกลุ่ม เอ อย่าพลาด ร่วมเชียร์นักยกลูกเหล็กไทยคว้าชัยไปโอลิมปิกเกม ศึกฟุตบอลไทยลีก สาม รอบแชมเปี้ยนส์ลีก สิบสอง ทีมสุดท้าย NBT ทู เอช ดี ถ่ายทอดสดให้แฟนบอลไทยได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันสดๆ เสาร์ที่ สามสิบ มีนาคม เวลา สิบหกนาฬิกา มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ เอฟ ซี รองแชมป์โซนกรุงเทพและปริมณฑล เปิดบ้านรับการมาเยือนของนักรบรวงทองอ่างทอง เอฟ ซี รองแชมป์โซนภาคตะวันตก วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เวลา สิบหกนาฬิกา แชมป์โซนภาคตะวันออก หนุมานชาญสมร สายมิตรกบินยูไนเต็ด เปิดสนามกีฬาน้อมเกล้ามหาราช ต้อนรับแชมป์โซนภาคเหนือ หนูนาจอมโหด พิษณุโลกยูนิตี้ ศึกศักดิ์ศรีแห่งภูมิภาค สามทีมไหนจะคว้าสิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก สอง ต้องติดตาม NBT ทู เอช ดี บอลนอกแค่สะใจ บอลไทยอยู่ในสายเลือด
ครับตอนนี้ครับก็อยู่กับตัวแทนนักกีฬาเทคบอลของจังหวัดน่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยชื่อน้องนะครับ
ชื่อพรจิลาค่ะ ชื่อน้องพร
น้องพรพรกีฬานามสกุล
วรนันท์สิทธิ์ค่ะ
วรนันสิทธิ์มาจากจังหวัดน่าน
ใช่ค่ะ
เป็นกลุ่มชาติพันธุ์เป็นชนเผ่า
ใช่ค่ะ
เผ่า
เผ่าม้งค่ะ
อ๋อเผ่ามงโอเคชื่อชื่อเผ่าชื่อภาษามงมีไหม
มีค่ะ
ชื่อ
ชื่อป้าหัว
ป้าหัวอ่าถ้าเกิดว่าเราสวัสดีท่านผู้ชมเป็นภาษามง
ยอจงกุลุมเบฮูป้าหัวเสงลี
อ่านี่ครับชื่อชื่อเล่นน้องน้องพร
ใช่ค่ะ
ชื่อมงก็
ป้าหัว
ป้าหัวอ่าไม่ไม่ใช่พี่ของแม่พี่ของพี่ของพ่อใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่คุณป้าใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ อ่ะป้าหัวเนี่ยตอนนี้อายุเท่าไหร่
อายุสิบหกจะสิบเจ็ดแล้วค่ะ
สิบหกจะสิบเจ็ดแล้วแล้วก็ เล่นกีฬาเทคบอลมากี่ปีแล้ว
เพิ่งจะเริ่มเล่นค่ะ
แล้วเมื่อก่อนเล่นกีฬาอะไรมาก่อน
เมื่อก่อนเล่นตะกร้อค่ะ
ชอบเล่นตะกร้อ แล้ว พอทำไมถึงเปลี่ยนมาเล่นจากตะกร้อมาเล่นเทคบอลเพราะอะไร
เพราะเทคบอลเป็นกีฬาที่เพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วก็ยังไม่ค่อยมีคนเล่นค่ะ
อ๋อมันยากง่ายแตกต่างกันยังไงระหว่างเทคบอล กับตะกร้อยากง่ายต่างกันยังไง
ตะกร้อพื้นมันสามารถซ้ำทักษะได้ใช่ไหมคะ ส่วนเทคบอล มันพื้นที่เล่นมันน้อยด้วยค่ะ แล้วก็มันต้องเล่นให้ลงโต๊ะโดยที่ไม่ซ้ำทักษะ มันมีทักษะเก้าทักษะค่ะ
โอเค
เราต้อง เล่นไม่ซ้ำกัน
อ่าโอเคมาแข่งราชบุรีครั้งนี้เป็นไงบ้างความรู้สึก
ดีใจค่ะที่ได้มาแล้วก็ ภูมิใจกับผลงานที่ทำถึงแม้ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
อ่าไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็น เป็นกีฬาที่เราได้มาแสดงความสามารถของเรานะแล้วก็ จะแพ้หรือชนะไม่สำคัญถ้าชนะเราก็ภูมิใจแต่ถ้ายังไม่ชนะเราก็จะได้รู้ว่าไปปรับปรุงอ่าใช่ครับนี่คือเอ่อเรื่องราวของการเล่นกีฬาแล้วมาราชบุรีที่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกไหม
เดี๋ยวกลับไปปรับปรุง เป็นครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยเหรอ จังหวัดราชบุรีเป็นชอบอะไรบ้าง
ชอบโอ่งค่ะ
ฮะชอบโอ่งเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวยกโอ่งกลับจังหวัดน่านไหมเอาไหม
ชอบโอ่ง ได้เลยค่ะ
<laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวจะไปเที่ยวไหนต่อถ้าแข่งเสร็จแล้วอยากไปเที่ยวไหนต่อ
น่าจะไปน่าจะกลับน่านเลยค่ะ
ไม่ไปทะเลอ่ะ
อ๋อ ไปทะเลก่อนค่ะ
อ๋อโอเคเคยไปทะเลไหม
ไม่เคย
ยังไม่เคยนะนี่ก็เป็น อีกหนึ่งโอกาสนะของการ
เปิดประสบการณ์ใหม่
การเป็นนักกีฬาเนี่ยแน่นอนว่าจะคู่กับการเดินทางนะครับ น้องๆจากจังหวัดน่านอยู่อยู่บนดอยเลยนะครับเป็นเผ่ามง
ใช่ค่ะ อยู่บนดอย
ครั้งนี้ได้มาราชบุรีแล้วอีกนิดเดียวจะถึงทะเลแล้วเดี๋ยวแข่งแข่งเสร็จเนี่ยก็จะได้ไปไปทะเลเป็นกำไรชีวิตของการเล่นกีฬานะครับแล้วก็ไม่แน่ในอนาคตนะครับถ้าตั้งใจฝึกซ้อมเนี่ยอาจจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งต่างประเทศก็ได้ขออวยพรให้ป้าหัวหรือว่าน้องพรโชคดีสมหวังขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วย
สวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีครับผม นายธิพัฒน์เหล่าศรีนาถนะครับเป็นครูนะครับจากจังหวัดน่านนะครับเราเอาเด็กนักเรียนนักกีฬานะครับจังหวัดน่านมาแข่งกีฬาเทคบอลในครั้งนี้ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่เรา เข้าแข่งขันนะครับแล้วก็เทคบอลจัดเป็นชนิดกีฬาครั้งแรกด้วยนะครับที่บรรจุเข้าในการแข่งขันระดับกีฬาแห่งชาตินะครับส่วนเด็กนักเรียนที่จังหวัดน่านที่มานะครับส่วนมากคือเป็นเด็กชนเผ่า นะครับเป็นเด็กชนเผ่าเป็นชนเผ่าชาติพันธุ์นะครับม้ง เมี่ยนนะครับแล้วก็เย้านะครับ เด็กเราคือเป็นเด็กชนเผ่าที่จากบนเขาบนดอยแล้วลงมาเรียนที่ในเมือง นะครับแล้วเราก็ทางโรงเรียนเราก็เลยสร้างนะครับสร้างอยากให้เขาได้มี มีกิจกรรมที่เล่นนะครับมีกิจกรรมที่เล่นเลือกให้เขาเลยเลือกกีฬาเทคบอลนะครับ ให้เขาได้เล่นนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ที่โรงเรียนก็มีพร้อมทุกอย่างนะครับโต๊ะเทคบอลด้วยนะครับเราได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดี นะครับจากผู้ใหญ่ใจดีในตัวจังหวัดน่านนะครับตัวอย่างอย่างเช่นอย่าง อย่างห้างร้านเอกชนตรงนี้ครับเข้ามาสนับสนุนเข้ามา support นะครับเฉพาะร้านที่ยี่สิบนะครับเป็นร้านของพี่ชายเราคือมาเข้า support ตลอดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็มอบโอกาสให้เด็กนะครับนะครั้งนี้เราก็ถือว่าตั้งใจนะครับตั้งใจจะ มีเหรียญติดไม้ติดมือกับจังหวัดน่านเรา ส่วนใหญ่แล้วน้องมีพื้นฐานเป็นกีฬาเซปักตะกร้อนะครับเรามองว่ากีฬาเซปักตะกร้อเนี่ยเราคงจะใช้ระยะเวลาที่ยาวนานมากนะครับที่จะไปต่อสู้กับจังหวัดอื่นนะครับเราก็เลยเห็นว่ากีฬาเทคบอลเป็นกีฬาชนิดใหม่นะครับซึ่งมันก็ตอบโจทย์นะครับมันก็ตอบโจทย์มาก ทำให้เราได้มารอบประเทศในครั้งนี้นะครับผมครับผม สวัสดีพี่น้องชาวน่านนะครับแล้วก็พี่น้องภาคเหนือทุกท่านนะครับก็ขอ ส่งแรงเชียร์แรงใจและเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานชาวน่านทุกคนที่มาร่วมแข่งขันในครั้งนี้นะครับขอให้ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็ขอให้เดินทางกลับนะครับภูมิลำเนาให้ตลอดปลอดภัยนะครับผมขอบคุณครับ
ก็ได้รู้จักกับน้องๆกีฬาเทคบอลจากจังหวัดน่านกันไปแล้วนะครับก็อย่าลืมติดตามผลงานและก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาด้วยนะครับ และในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า ราชบุรีเกมในครั้งนี้นะครับก็ยังมีสีสันมากมายครับโดยเฉพาะสะพาน เอ็ม สี่ ที่ข้ามแม่น้ำแม่กลองแล้วก็ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับในช่วงเวลาเช้านะครับก็มีการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำแม่กลองโดยนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะครับท่านเกียรติศักดิ์ตรงศิรินะครับแล้วก็ท่านพลตรีมานิตสิริรัตนากุลนะครับท่านเจ้ากรมการทหารช่าง ได้ พาคณะทีมงานนะครับว่ายน้ำข้ามแม่น้ำแม่กลองเพื่อเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการออกกำลังกายและการดูแลสุขภาพรวมไปถึงการสร้างสีสันเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดราชบุรีด้วย นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับเราไปชมภาพบรรยากาศในวันนั้นกันเลยครับ
ในเซตที่สองนะ ทั่วประเทศไทยครับ ค่ะจะเห็นได้ว่ารายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นเป็นอย่างดีนะครับ ไหลสู่แม่น้ำแม่กลองและผ่านจังหวัดราชบุรีครับ อันนี้ก็ และก็มีความสุขนะครับ นะคะไปแล้วเดี๋ยวมาดูว่าใคร ตามภาพ ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีคุณสมคิดหลวงแก่นนะคะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรี ครับท่านคุณครูวันนี้นะครับ ลงว่ายน้ำด้วยนะครับ ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ นะคะก็
ครับก็ได้เห็นภาพบรรยากาศการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า ไปแล้วนะครับ ช่วงท้ายรายการครับผมมีผลการแข่งขันฟุตซอล ยู สิบห้า นะครับ Imane Thailand รอบชิงชนะเลิศระหว่างราชวินิตมัธยมกับปทุมคงคามาฝากกันจะมันขนาดไหนจะรสชาติเข้มข้นขนาดไหนไปติดตามชมในช่วงท้ายรายการกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ยิมเนเซียมหกมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับวันนี้จะเป็นนัดชิงชนะเลิศนะครับฟุตซอลเยาวชนนะครับรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีของ Imane Thailand นะครับเป็นการพบกันระหว่าง สอง โรงเรียนชื่อดังมหาอำนาจฟุตซอลเมืองหลวงครับ นั่นก็คือโรงเรียนราชวินิตมัธยมกับโรงเรียนปทุมคงคาครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้แล้วว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์ในปีนี้ไปครองติดตามผมไปชมด้านในเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่ในยิมเนเซียมหกธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ คู่ชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างราชวินิตมัธยมครับซึ่งถือว่าเป็นทีมฟอร์มร้อนแรงนะครับ กับทีมปทุมคงคาครับสิ่งร้ายเอกมัยนะครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่า ราชวินิตมัธยมนั้นเป็นต่ออยู่นิดๆครับดูฝีไม้ลายมือตัวผู้เล่นแล้วก็ ถือว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยมีอนาคตที่จะพัฒนาต่อยอดไปเป็นนักกีฬาอาชีพได้ไปเล่นสโมสรหรือว่าถ้าใครตั้งใจดีๆเนี่ยก็อาจจะขึ้นไปถึงทีมชาติได้เลยนะครับนี่ก็เป็นก้าวแรกของแข้งฟุตซอลวัยกระเตาะครับผม
คู่นี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับการแข่งขันฟุตซอลรายการ Imane Thailand ฟุตซอลลีก ยู สิบห้า สองพันยี่สิบสี่นะครับเดินทางมาถึงคู่ชิงชนะเลิศแล้วนะครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านในนัดนี้นะครับพบกับนักของโรงเรียนปทุมคาเป็นรอบชิงชนะเลิศนัดที่สองนะครับ นี่ครับเป็นถ้วยรางวัลและเงินรางวัลในรายการนี้ครับแชมป์ในรายการนี้ถ้วยพร้อมเงินรางวัล หนึ่งแสนบาทนะครับถือว่าเป็นรายการที่มีเงินรางวัลสูงที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูแล้วของทั้งสองทีมนะครับราชวิทยมนะครับเสาตูเป็นกรวิทย์สังทองดีหมายแปดกัปตันทีมชายุทธอยู่ศรีหมายเจ็ดเศรษฐวุฒิศรีทองหมายเก้านาราวิทย์คงพิทักษ์หมายห้าธนภพสุเนศมีด้านของอาจารย์ตูนครับธีรวัฒน์จานแบนเป็นหัวหน้าผู้สอนนะครับผู้เสาตูครับธนาธานปั้นทรัพย์ครับหมายสี่ครับธนธนกรดีกลางหมายสิบอาทิชาติเนยกุลหมายห้าศิรุทัศนาหมายเลขสามกัปตันทีมอนวัฒน์เจมินครับ นับถอยหลังแล้วครับ เป็นปทุมคาครับจะได้เริ่มคิกออฟก่อนครับ เริ่มครับยี่สิบนาทีบอลออกบอลตายจะเป็นเวลาอยู่ในเวลามาตรฐานเลยนะครับเล่นที่ธรรมศาสตร์นะครับ ผู้เสาตูของปทุมคา ธนภพปาดมาโอ้โห ปาดมายืนดักเสาสองครับขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เป็นเศรษฐวุฒิศรีทองครับ จ่ายตัดมาสวนมาสามคนครับแล้วเป็นประตูที่สองครับจังหวะตัดบอลได้แล้วสวนกลับมาครับขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ครับราชวินิตมัธยมนี่ครับอธิชาติแล้วดักได้แล้วสวนกลับมาจังหวะนี้แตะไปต่อครับธนภพยิงมาแล้วเป็นประตูที่สามครับโอ้นี่ครับสาใจเลยครับโค้ชตูนครับธนภพสุเนศนี่ครับ แล้วภาพตัดกลับมาครับปทุมคาประตูแรกมาแล้วครับไล่มาสามประตูต่อหนึ่งครับ สิริพัฒน์ดวงจันทึกครับประตูแรกของปทุมคามาแล้วครับ สิริพัฒน์ดวงจันทึกนะครับจังหวะที่เลนประชาตายกลับมานี่ครับแต่อ้อมมาแล้วซิมสวนเข้าไปนะครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสามนะครับ โยกมาตรงกลางแล้วดักได้ ธนภพยิงเรียบร้อยครับเป็นธนภพนี่ครับสาใจนะครับ มีรออยู่ครับสวนมาสามคนยิงสวนมาแล้วเป็นชยุทธอยู่ศรีครับทำประตูให้กับทางด้านของราชวินิตมัธยมขึ้นนำห้าประตูต่อสองนี่ครับ ยิงยัดมาแล้วเป็นประตูที่สามครับเข้าเลยครับโอ้อนวัฒน์เจมินครับมาแล้วครับประตูที่สามของปทุมคงคาครับ กัปตันทีมครับอนวัฒน์เจมินนะครับ โอ้แล้วหลังจากนี้ราชวินิตนั้นฟาวไม่ได้ด้วยนะครับ นี่ครับกล้องจับมาที่ทางของบางวานนะครับ นี่ครับไม่ทันนะครับสวนเข้าไปเลยครับทางด้านของอนวัฒน์เจมินโอ้โหผ่านไปหมดเลยนะครับ ไล่มาเป็นสามประตูต่อห้านะครับ สกอร์ได้เปรียบเยอะเลยครับมาใหม่ครับชยุทธ จบจากคู่นี้นะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับจะมีพิธีมอบรางวัลทุกลำดับนะครับฝากแฟนๆของน้องๆทั้งสิบโรงเรียนด้วยนะครับยิงโอ้โหแล้วเป็นประตูที่หกครับเอาจนได้ครับขึ้นนำหกประตูต่อสามครับหมายเลขเจ็ดนะครับเศรษฐวุฒิศรีทองนะครับ นี่ครับกองเชียร์ของราชวิทยมนี่วันนี้มาให้กำลังใจกันเยอะเลยนะครับแล้วสวนกลับมาครับประตูออกมาแล้วไม่ทันนะครับจบเกมครับเป็นทางด้านของราชวิทยมครับเด็กแคว้นนางเลิ้งคว้าแชมป์ในครั้งที่สองไปครองครับ
ครับวันนี้ก็อยู่กับกัปตันทีมที่เป็นแชมป์ครับกัปตันมาวินแห่งราชวินิตมัธยมน้องมาวินสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ามาวินชื่อเล่นชื่ออะไร
โอ้สวัสดีครับ ชื่อมาวินครับ
ชื่อมาวินเลยแล้วชื่อจริงอ่ะ
ชื่อชื่อจริงชื่อชยุทธยูศรีครับ
อ๋อชื่อจริงชื่อชยุทธชื่อเล่นชื่อมาวินเป็นไงบ้างวันนี้ความรู้สึกที่ได้แชมป์
ใช่ครับ ก็รู้สึกภาคภูมิใจครับ รายการนี้ก็เต็มที่ครับ
อ่าเป็นแชมป์สองรายการติดแล้ว
ครับผม
รายการแรกคือ
สส เอส ดี เอ็น ครับ
อ่า เอส ซี เอ็น นะครับฟุตซอลก็ถือว่าสุดยอดมากสำหรับผลงานของราชวินิตมัธยมนะครับอยากจะขอบคุณใครบ้างผอ.คุณครูอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเพื่อนๆเชิญเลย
ก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาเชียร์ทั้งโรงเรียนทั้งครอบครัวทั้งครูอาจารย์ทั้งผอครับ แล้วรายการนี้ก็ทำเต็มที่ครับผม
อ่า โอเค
เอาแชมป์กลับฝากโรงเรียนครับ
อ่าฝากติดตามผลงานของราชวินิตมัธยมด้วยครับ
ก็ฝากติดตามผลงานของโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับ มีเรื่อยๆครับ
โอเคขอบคุณครับน้องมาวิน
ขอบคุณครับ
ก็ ต้องบอกว่าเราได้แชมป์สองรายการติดๆกันเลยนะครับ ซึ่งเวลาค่อนข้างคาบเกี่ยวกันก็เราก็ยินดีมากเลยนะครับ เราก็ยินดีมากเพราะว่าเด็กๆชุดนี้ซ้อมกินนอนอยู่ด้วยกันด้วยนะครับ แล้วก็น้องๆก็ทำได้อย่างเต็มที่ครับอูต้องบอกว่าเราต้องขอบคุณทางโรงเรียนนะครับ ทางผู้บริหารท่านดรเทพฤทธิ์ยอดใสนะครับ แล้วก็ทางผู้สนับสนุนหลายๆเจ้านะครับ ที่เข้ามาให้การสนับสนุนน้องๆนะครับ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยก็ผู้ปกครองนะครับที่เข้าใจนะครับที่ เสียสละเวลามาดูแลลูกๆนะครับ แล้วก็มาช่วยกันเป็นมีหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ ให้มาก้าวถึงอยู่ตรงนี้ได้ครับ ก็ฝากกองเชียร์นะครับ เชียร์ทีมราชวินิตมัธยมหน่อยครับ ก็เป็นทีมน้องใหม่นะที่ต้องบอกว่ามีผลงานให้ติดตามในหลายๆรายการนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยเราเป็นเกมรุกที่สนุกแน่นอนครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับที่ได้แชมป์ของ ยู สิบห้า Imane ปีนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกของโรงเรียนบำรุงคงคาด้วยนะครับว่าแสดงความยินดีด้วยที่ได้รองแชมป์นะครับก็ถือว่า เก่งไม่แพ้กันนะครับก็ต้องบอกว่าเด็กทั้งสองโรงเรียนเนี่ยก็เป็นอนาคตของชาตินะครับก็เป็นเด็กที่เขาเรียกว่าเล่นได้เกิน เกินอายุมากๆนะครับสำหรับปีนี้นะครับปีหน้าเราก็อยากเห็นที่เด็กมีความสามารถแบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับก็อยากฝากถึงโรงเรียนหลายๆโรงเรียนนะครับฟอร์มเด็กขึ้นมานะครับทำเด็กขึ้นมาแล้วก็เอามาสู้กันเอามาพิสูจน์กันว่าการทำเด็กของเราถูกต้องหรือเปล่าผมมั่นใจว่าเด็กไทยเนี่ยมีความสามารถมากครับ
ครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆราชวินิตมัธยมด้วยนะครับที่ปีนี้ทำผลงานได้สุดยอดครับคว้าแชมป์ Imane Thailand ยู สิบห้า ไปได้ด้วย สถิติที่สุดยอดนะครับแล้วก็ทักษะฝีไม้ลายมือหลายๆคนก็มีแววสามารถที่จะต่อยอดเติบโตไปเป็นนักกีฬาอาชีพนักกีฬาทีมชาติได้วันนี้ก็หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วอย่าลืมหาเวลาว่างในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของท่านทุกคนผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ